วันนี้เรามีคุณลิงก์จอมทรัพย์นะครับจาก เอ็กซี่ นะครับ คุณท็อปกำพลจาก Pi R Square นะครับ คุณแพทนะครับพัชรพลนะครับจากโคแอนนะครับ อ่า เปลี่ยนเลยครับ ผมรู้สึกว่าของผมมันจะ อ่าคุณพี่ปูนะครับ สุวิตานะครับ ต้องโอ้โหพี่ปูนี่ผมต้องขอบคุณมากๆเลย เพราะว่าทีแรกเอ่อ session creative ของเราจะเป็น คุณโน้ตนะครับ คุณโน้ตอาริชานะครับ แต่ว่าคุณโน้ตไม่สบายนะครับ มาไม่ได้ ผมก็เลยต้อง ขอร้องพี่ปูให้มาช่วยกู้โลกในวันนี้นะครับ พี่ปูก็มาได้ไวมากเลย แล้วก็คุณต้องกรันครับ คุณนนท์สัพพวิทย์ครับผม ถัดไปก็คุณแบงค์ชลัดนะครับ คุณแบงค์เนี่ยถ้าหลายคนพอจะได้ตาม Facebook ของเขาเนี่ยเขาจะชอบถ่ายภาพแบบนี้ คือภาพเห็นแต่ลูกตา นะครับ วันนี้เขายังไม่มาใช่ไหมผมว่า ดีเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมีแอป ผมจะถ่ายเซลฟี่กับเขาเป็นภาพนี้บนเวทีร่วมกับทุกคนนะครับ โอเค หลังจากนั้นเรามีคุณกระสมนะครับคุณสรรเสริญ คุณจิ๊บสุรศักดิ์นะครับ พี่เอกปุณมาศนะครับ พี่เหม่งสมโพธนะครับ แล้วก็ดรออนนะครับศรีหไทยนะครับ แล้วก็พี่หมูนะครับณัฐวุฒินะครับ โอเค นี่ก็คือ guest speaker ทั้งหมดของเรานะครับ ปัจจัยต่อไปปัจจัยที่สามครับ ก็คือสปอนเซอร์ของเรานั่นเองนะครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผมขออนุญาตขายของก่อนได้ไหมนะโอเค อย่าเพิ่งรีบเบื่อนะนี่คือหัวใจของเราเลย ธนาคาร ธนาคารกรุงเทพ เอส เอ็ม อี ครับผม ทวินคิวบ์เอ็กดิจิตอลนะครับโมเลสกินนะครับก็อ่านโมเลสกินนะครับผมอ่านโมสกินมาตั้งนานนะครับโมเลสกินนะครับพรามไทม์ครับผม แล้วก็ Property Perfect ครับ อ่าแล้วก็ผู้ที่มาร่วมงานกับเราก็คือ D-Tag Accelerate ครับ เอ เอส Startup X C นะครับ Brand Baker Red Lab นะครับ Pheromone ตัมซับนะครับวันนี้มีตัมซับมาด้วยนะครับ อุกบีนะครับโคแอนร้านอาหารเสวยนะครับ Magic Box นะครับ Market Anywhere นะครับ ไฟว์ฮันเดรด Startup นะครับ Pi R Square ชื่อพวกนี้บางคนบางทีคุณอาจจะไม่คุ้นเดี๋ยววันนี้คุณได้รู้จักแน่นะครับ งานเรา วันนี้ก็จะมี media sponsor ก็เป็น จี เอ็ม นะครับหลังจากที่มาออกรายการกับเราวันนั้นผมก็เลยจับมาเป็นชวนมาเป็น media sponsor ด้วยกันเลยนะครับแล้วก็มี ไฟวันวันกับ Vico System นะครับ แล้วก็แน่นอนเลยปัจจัยที่สี่สุดท้ายก็คือผู้จัดงานนะครับ ซึ่งก็คือบริษัทผมเองนะครับ rgb72 นะครับขอเสียงปรบมือให้น้องๆทีมงานทุกคนเลยครับ น้องๆนี่เป็น ไม่ได้ทำงานอีเวนต์กันสักคนเลยนะฮะโอเคทีนี้เรามาเข้าสู่หัวข้อเรื่องของเรากันบ้างดีกว่า วันนี้เรามีหัวข้อทั้งหมดสี่หัวข้อฮะมี Creative นะครับเทคโนโลยี Digital Marketing แล้วก็ Startup ทำไมผมถึงเลือกสี่หัวข้อนี้นะครับข้อแรกเลยเป็นสี่หัวข้อที่ผมมีเพื่อนอยู่ในวงการนี้อ่าเรียกมาง่ายนะครับคุยกันง่ายนะครับอีกประเด็นที่สองเลยก็คือว่าสี่หัวข้อนี้ผมว่ามันสำคัญมากสำหรับคนที่จะทำธุรกิจในยุคปัจจุบันนี้นะครับจำเป็นจะต้องรู้เรื่อง Creative and Design จำเป็นจะต้องรู้เรื่องเทคโนโลยีตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับ ผมบอกได้เลยวันนี้เทคโนโลยีนี้โอ้โหมีคนที่มาจากเพิ่งกลับมาจากงาน ซี อี เอส สองพันสิบหก นะครับมีคนที่เอาข้อมูลมาจากโตเกียวเกมโชว์มาให้ดูด้วยนะครับ digital marketing นะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญตอนนี้ต้องบอกว่า ใครไม่รู้เรื่อง digital marketing นี่ไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็สตาร์ทอัพครับสตาร์ทอัพนี่เป็น วงการที่ตอนนี้กำลังบูมมากนะครับในประเทศไทยแล้วก็กำลังได้รับความน่าสนใจยิ่งนะครับโดยเฉพาะคนที่มาขึ้นเวทีกับเราในครั้งนี้เนี่ย สามค่าย telco ใหญ่นะครับก็คือ True ดี แท็ก แล้วก็ เอ ไอ เอส นะครับก็บอกได้เลยว่าผมเองก็ตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าผมไม่เคยต้องคุยกับผู้ใหญ่ระดับนี้สามท่านมาก่อนนะครับก็ดังนั้นเดี๋ยวเรา เริ่มต้นด้วย session แรกกันเลยนะครับ เป็นเวลาอันสมควรแล้วนะครับก็แต่ว่าก่อนอื่นผมขอเชิญ ขอเชิญคุณโจ้ก่อนนะครับ ผมซ้อมนี่ผมลืมแกทุกทีขอคุณโจ้นะครับชวีวันคงโชคสมัยนะครับเป็นพิธีกรร่วมผมในวันนี้นะครับ
ค่ะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ
ครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะขอเชิญน้องยกนะเพราะว่าวันนี้เราต้องมีเก้าอี้นั่งแต่ว่าเก้าอี้เราต้องรอน้องยกเรามันยกก่อนนะครับก็
อ่า รอน้องยก
งั้นเดี๋ยวเราขอเชิญน้องยกผมบอกผมท้าเขาว่าเขาต้องยกให้ได้
โอเคค่ะ
จัด setup ให้เสร็จภายในหนึ่งนาทีนะครับ
เป็นเค พี ไอ สิ้นปีนี้ด้วยใช่ไหมคะโอเคได้
เออใช่ดีเลยเราวัดกันตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับนั้นขอเชิญน้องยกครับขอเพลงด้วยครับ เฮ้ยอย่าหัวทิ่มนะ
สู้สู้เพื่อ เค พี ไอ ครับ มาเลยครับ เกสสามคน เกสสามคน สามคนสามคน อีกคนนึงอีกคนนึง ไม่หาย เร็วเร็วเร็ว
โอเค
โอเค
ขอบคุณครับงั้นเดี๋ยวเราขอเชิญ
ครบ พอดี โอเคค่ะ
พอดีเวลาเลยเนาะ
เล็กๆ น้อยๆ นะคะ งั้นเราเริ่มช่วงแรกกันเลยนะคะ Creative and Design นะคะ
โอเคครับ
ขอเชิญ Guest Guest Speaker ทั้ง สาม ท่านเลยนะคะ คุณต้องกรันนะคะ วรพงศ์สิทธิกุลนะคะ ยู เอ็กซ์ Academy Founder of Phenomeno เอ่อ Pheromone นะคะ Executive Director of Hubba นะคะ คุณนนท์สรรพวิทย์สิริผลนะคะ Chief ยู ไอ ยู เอ็กซ์ Designer นะคะ Market Anywhere ค่ะ และคุณปูสุวิตาจรันวงศ์นะคะ Chief User Experience and Founder ของ Red Lab ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
นั่งตรงกลางเลยครับ
ได้นะคะโอเค
นี่น้ำนะครับ ครับเชิญเลยนะ โอเคครับ
โอเค ค่ะ
งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยดีไหมนะครับ
เริ่มกันเลยนะคะ
ในแต่ละ session เราจะมีเวลาหนึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับก็จะเป็นแบ่งเป็นสอง session แรกก่อนแล้วก็จะมีเบรกตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีอีกสอง
ค่ะ ค่ะ
session หลังนะครับ
ได้เลยค่ะ
นั้นเดี๋ยว session แรกนี้ผมถามคำถามเลยนะครับก็เริ่มคุยเลยดีกว่าเรื่องของ Creative and Design นะครับ
ค่ะ
อยากรู้ว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของในเชิงของ Design ถามคุณต้องก่อนแล้วกันนะในเชิงของ
ค่ะ
Design เนี่ยเป็นยังไงบ้างมีเทรนด์ที่ผ่านมาในปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างฮะ
ถ้าในเชิงของ ยู เอ็กซ์ นะฮะ
ค่ะ
ก็คือพวก interaction design ส่วนใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมี pattern มันค่อนข้างที่จะมี ผมเรียกว่ามันมันแข็งแรงแล้วแล้วกัน
อืม
มันแทบ
อืม
ครับ
จะแบบไม่ต้อง invent อะไรใหม่ละ ไม่ต้องไปแบบ
อ่า
อืม
reinvent the wheel ไม่ต้องไปนั่งออกแบบ interaction ใหม่ๆ เพื่อที่จะให้มันดูว้าวหรือว่า เพราะว่า
ค่ะ
เซตของ interaction ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เริ่มคงที่ละ เรารู้ว่าอันเนี้ยปุ่มมันต้องเป็นอย่างนี้
อืม
มี swipe interaction มีอะไรมันค่อนข้างที่จะนิ่งละ
หมายความว่าในการออกแบบอย่างสมมติทำเว็บอย่างนี้หรือว่าทำแอปอะไรเงี้ยคือเราเราค่อนข้างรู้อยู่แล้วคือ learning มันมีอยู่แล้วว่าเออเราควรจะวางปุ่มไว้ตรงไหนอ่ายังไงอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ่า
อ่ะครับ อ่ะ คราวเนี้ยมันกลายเป็นเรื่องของการดีไซน์แบบองค์รวมละ เพราะว่าพอคนเราอะชีวิตมันเริ่มมีอะไรมากขึ้นมากจากแค่แค่ในจอเนี่ย มันก็ต้องเริ่มมีการ experience โดยรวม
อืม
ตั้งแต่เขาตื่นขึ้นมาเขาทำอะไรเขา interaction กับอะไรบ้าง
อืมครับ
แล้วมันก็จะเริ่มมีอะไรที่มันไหลจากจอเนี่ยออกไปสู่นอกจอก็เริ่มมีบ้าง
อืมครับ
คราวนี้ดีไซเนอร์ก็ต้องเริ่มคำคำนึงถึงอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเป็น context context ที่มันเยอะขึ้น
ครับ
แล้วก็ร้อยเรื่องราวให้มันแบบ
อืม นอกจอนี่คือยังไงในจอนี่คือหมายถึงมือถือ
นอกจออย่างเช่น อ่าครับ
คอมพิวเตอร์อะไรอย่างงี้นอกจอนี่อย่างอย่างทีวีนี่ถือว่านอกจอ
มือถือคอมพิวเตอร์ถือเป็นในจอทั้งหมดเลย
ก็
หรือว่า
มันย้ายจากจอหนึ่งไปอีกจอหนึ่ง
อ๋ออ่ะฮะ
อืม
มันเริ่มมีการแบบการไหลจากอ่ะจากเดิมเรามีแค่มือถือ ตอนนี้เรามีสมาร์ทวอช
อืม
อืมครับ
ตอนนี้เราเริ่มมีอย่างอื่นที่แบบพวกแบบ R R F I D ที่เอามือถือไปแตะเพื่อจ่ายเงิน
อืมค่ะ
อืม
หรือว่าอะไรที่มันเป็น experience อื่น ๆ
ครับ
ที่มันเกิดขึ้นนะครับ
อืม
อืม
แสดงว่า
แล้วก็
interaction ก็ไม่ได้อยู่แค่จอเดียวละ
อ่ะมันไม่ได้จบแค่นั้นละ
จะเริ่มไหลไปหลายจอมากขึ้น อืม ค่ะอันนี้คือปีที่ผ่านมา
อืม
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอืม
อ๋อโอเค
มันก็เลยกลายเป็นว่าดีไซเนอร์เนี่ย รวมถึงปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมี prototype tool ที่แบบที่เกิดขึ้นมาเยอะแยะเลย
อืม
แล้วมันก็ใช้ง่ายขึ้นเยอะเลย
ค่ะ
อืม
มันกลายเป็นสิ่งที่จำเป็นว่าดีไซเนอร์จำเป็นที่จะต้องทำ prototype ให้เป็น
อืม
อืมครับ
อืม
prototype ก็คือเหมือนทำตัวอย่างอย่างนี้ออกมาถูกไหมฮะ
อ่ะคือทำ
อืม
เหมือนกับสมมุติเราทำเว็บอะฮะเราโค้ดไม่เป็นไม่เป็นไร
อ่า
อืม
มันมี พวกแบบโปรแกรมหรือว่าเว็บไซต์อย่าง InVision หรืออย่างพวกอะไรพวกเนี้ยพวก ป๊อปที่มัน
อืม
เราแค่ลากลากว่าไอเนี้ยลิงก์ไปหน้าไหนไอนี่ลิงก์ไปหน้าไหนเพื่อ
ว่าเราอยากได้แบบไหนอะไรยังไงอ่า
อืม
ที่จะเอามันไป test ก่อน
อืม
ครับ อืม
โอเคพูดถึงโปรแกรมคุณนนท์มีอะไรเสริมไหมคะในในช่วงปีที่ผ่านมา
ครับ
ในช่วงปีที่ผ่านมาจากคราวที่แล้วที่ผมขึ้นมาผมผมเคยแนะนำโปรแกรมชื่อ
ค่ะค่ะ
Sketch ไว้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นฝั่งดีไซเนอร์อาจจะคุ้นเคยกับ Photoshop นะครับ ตอนนี้โปรแกรมโปรแกรมที่ Sketch เนี่ยมันก็ถูกกลายเป็นบรรจุอยู่ใน requirement เวลาคุณจะสมัครงานในเอเจนซี่หลาย ๆ แห่ง
อืมนอกจาก Photoshop ไปละอืมค่ะ
ในโลกไปแล้ว ใช่ครับ ทีเนี้ย พอหลังช่วงปีที่แล้วเนี่ย Photoshop มีการอัปเดต ในรูปแบบเขาเรียกสิ่งที่เรียกว่า Artboard ก็คือมันจะมันจะแยกออกมาเป็นเป็นเป็นหน้าหน้าที่อยู่ในสกรีนเดียวกัน
อืมแต่ละชิ้นนี้เลยใช่ไหมคะอืม
อ่าใช่แต่ว่าออกมาแล้วมันไม่ค่อย success เพราะว่า พอเราเอ่อเอา artboard หลาย ๆ อันมารวมกันในไฟล์ Photoshop ไฟล์เดียวเนี่ยขนาดไฟล์มันใหญ่ เราจะจัดการ manage จะ backup จะอะไรมันก็จะค่อนข้างวุ่นวายครับ
อืม
ก็ช่วงงานช่วงกลางปีที่แล้วก็จะมีงาน Adobe Max สองพันสิบห้า นะครับ ก็จะมีตัวตัวนี้ออกมาชื่อ Project Comet คือออกมาตั้งใจแข่งกับ Sketch เลยนะครับ เดี๋ยว จะปล่อยให้ใช้ช่วงปีนี้นะครับ ปี สองพันสิบหก นี้ เดี๋ยวก็คิดว่าถ้าใครเป็นดีไซเนอร์เนี่ยควรจะตามข่าวแล้วหัดลองใช้ลองเปลี่ยนมาใช้ดูนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคนที่เคยใช้ Sketch แล้วเนี่ยพอมาใช้ Project Comet คิดว่าน่าจะปรับตัวไม่ยากนะครับ แต่ส่วนคนที่ยังไม่เคยใช้เนี่ยอาจจะต้องเรียนรู้เพิ่มนิดนึงนะครับ แต่ว่าการทำงานจะทำให้เราเห็น flow เห็น หน้าต่างๆ พร้อมไปพร้อมๆกันทำได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาที่เราทำพวก ยู เอ็กซ์ เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการหลุด อยู่หยุดจาก scope เท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ครับ
Comet นี่รู้สึกว่าจะเป็น prototyping tool ได้ด้วย
ใช่ครับ
อืมค่ะค่ะ
อืม ครับ
แล้วพี่ปูล่ะคะมี
อ่า ในส่วนของพี่ปูเองจะเป็นเรื่องของ
ปีที่ผ่านมา
ใช่
Creative
อ่าค่ะ
อ่า Business หรืออะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ค่ะ
ว่าเทรนด์ในอ่าที่ผ่านมาเป็นไงครับ
อ่าก็ ค่ะก็จริงๆเอาเข้าปีนี้ เลยแล้วกันนะคะเราเข้ามาอยู่ในปีแล้ว
ครับ
อาจจะ continue จากส่วนที่อย่างคุณต้องว่าว่ามันไม่ได้อยู่แค่ที่
อืม
device เดียว เอ่อปูมองว่าปีนี้เอ่อทุกที่จริงๆแล้วฝากดูว่า audience เนี่ยเป็น designer หรือว่าเป็น เป็นเป็นกลุ่มไหนเยอะที่สุดต้อง
อืม
อืม
ถามก่อน
ไหนขอขอดูหน่อยสิคะ
ครับงั้น
อ่า
อ่า
ค่ะ
ใครอยู่ทางด้านของ
ใครเป็น
ดีไซเนอร์
ดีไซเนอร์บ้าง หรือว่า Creative
ยกมือเลยค่ะ
ดีไซเนอร์ Creative อ๋อพอสมควรเลย
โอเคประมาณหนึ่งนะคะ
ค่ะค่ะ
จะได้ปรับจูนนิดนึงอ่า
<laughs> ค่ะ
ค่ะ คือว่าทางอย่างปูเองเนี่ยค่ะ Red Lab เราทำ Digital Marketing คือมันจะเป็นเหมือนกันหมดเลยใน
ค่ะ
Panel Discussion เนี่ยเรามี Design มี
อืม
Tech มี Art มี Marketing จากวันนี้เนี่ยส่วนที่เรามองว่าพยายามจะพูดในส่วนของเราแล้วกันนะคะ
อืม
คือ Design มันเป็นเรื่องของ Design เป็นเรื่องของ Culture
ค่ะ
ค่ะ คือเป็นจะเป็นปีที่รู้แล้วล่ะว่าโซเชียลมาแล้วนะคะ
อืม
เรื่องเก่าเราใหม่รู้แล้วล่ะ mobile มาแล้ว
อืม
แต่ว่ามันจะเป็นปีที่ถ้าเกิดว่าดีไซเนอร์หรือว่าการคนที่ทำ
ค่ะ
experience หรือว่าแพลตฟอร์ม mobile ก็ดีอะไรก็ดีนะคะ จะนึกจริงๆว่าแล้วไง
อืม
คือต้องนึกให้ออกนะคะ เพราะว่าหมดเขตแล้วค่ะ หลังจากปีนี้เนี่ยถ้าคนนึกไม่ออกว่า Impact ที่บอกว่ามันไม่ใช่สำหรับ device เดียว
อืม
แต่เวลาแปลจริงๆ แปลว่าอะไร แปลว่า responsive design เหรอ คือแปลให้ออกนะคะ เพราะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็จะมามีมา voice มาส่วนเบาๆก่อน เช่นว่า สมมติว่ากระแสของ influencer ใช่ไหมคะที่หลายๆคนก็จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้การดีไซน์การสื่อสารเนี่ยใช้กระบอกเสียงที่ไม่ใช่แบรนด์
อืม
แล้วก็ไม่ใช่
อืม
consumer generated content แต่เป็น consumer อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็น influencer
ค่ะ
มันแปลว่าเราในฐานะดีไซเนอร์หรือคนทำงานเพื่อแพลตฟอร์มดีไซน์ไม่ว่าจะเป็น tech เป็น marketing เป็น strategy ก็ดีเนี่ยแปลว่าอะไร มันอาจจะแปลว่านะคะนี่ลองยกมือ เพราะว่าเป็น discussion ว่าเราต้องดีไซน์เพื่อการรีวิว
อืม
ดีไซน์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มมาเพื่อความโปร่งใสเพื่อให้เสียงที่สามเนี่ยเข้ามารีวิวได้ แล้วก็ user เนี่ยเกิดความสมดุลสามเส้าระหว่างแบรนด์นะคะกระบอกเสียงที่ใช้เป็น influencer และ consumer จริงอ่าคราวนี้เวลาจะทำแอปหรือทำอะไรก็แล้วแต่เลยหนึ่ง
อืม
checklist ก่อนเลยดีไซน์เพื่อรีวิวหรือเปล่านะคะนี่คือเบื้องต้นอาจจะของคำถามนี้ก่อน
ค่ะ อืมอืมค่ะค่ะดีเลยอันนี้ก็ได้
ครับ อันนี้คืออ่า
อ่าค่ะ
อ่าโอเคเอ่ออันนี้ก็คือว่าคือพี่ปูกำลังจะบอกว่าเอ่อเวลาเราออกแบบอะไรเนี่ยใช่ไหมฮะเราต้องดูว่าเราต้องต้องดูถึงกระบอกเสียงที่สามที่ว่านี้ใช่ไหมฮะว่าเริ่มจะมีอินฟลูเอนเซอร์เข้ามาเริ่มจะมีการรีวิวเกิดขึ้นถูกไหมฮะมันจะไม่ใช่คอนเทนต์ที่แบบว่าเราใส่เข้าไปแบบทางเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยถูกไหมฮะ
ใช่เลยหรือว่าแค่จะฟัง consumer ที่เป็น mass เพราะจริงๆ consumer mass เนี่ยไม่ฟังเราไม่ฟังแบรนด์เนาะเขาจะฟังคนนั้น
อืม
แล้วช่องทางที่ตรงนั้นเข้ามาเนี่ยเข้ามายังไง
อ่า
ค่ะ
อ่าค่ะ
ครับ
อืมเราต้องมีพื้นที่ให้ครบ
อืม
ใช่ถ้าไม่เข้า
อืม
consumer ก็ไม่ฟังนะ
อืม
บางทีปิดกั้นบางแบรนด์ปิดกั้นใช่ไหมคะเพราะว่า
อืม
อ่า
ควบคุมไม่ได้ แต่ตอนนี้หมดยุคแล้วที่บอกควบคุมไม่ได้ บวกและลบเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม อืมค่ะ
อ่าถ้าเราทำดีเนี่ยมันจะ
อืม
balance out เอง แปดสิบ ยี่สิบ rule
เหมือนสมมติว่าถ้าเกิดมีรีวิวมาไม่ดีเนี่ยบางแบรนด์นี้จะแบบบล็อกออกไปเลย
โอ้บล็อกเลยซึ่ง
อ่า
ถูกไหมฮะ
จริงๆตอนนี้ไม่บล็อกใช่ไหมคะ
บางที
อันนี้ลองถามความเห็นทุกคนด้วยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือไม่ควรบล็อก
จริงๆยิ่งบล็อกยิ่ง
อืม
แต่ควร
แรงนะ
ถูกยิ่งบล็อก
ใช
ผมเห็น
ยิ่งแรง่ต้อง manage
อ่า
delete นี่โวยวายเลยนะ
มัน
ใช่ไหมครับดังนั้นการออกแบบก็คือเราก็ต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยถูกไหมฮะ
อืม อืมไม่ใช่แค่ความสวยงามอย่างเดียวละอืมค่ะโอเค
อืม ครับ
ทีนี้ในเขาว่าจริงๆแล้วพอเข้าเข้ามาสู่ปีนี้ค่ะเริ่มจะเป็นเทรนด์ที่เกี่ยวกับผู้หญิงมากยิ่งขึ้นพี่ปูได้ยินไหมคะ
ใช่สุดๆเลย
เดี๋ยวลองขอความเห็นจากสุภาพสตรีบนเวทีสักนิดนึงค่ะ
ไหนๆก็ ถึงแม้จะใส่สีดำเหมือนกันหมดแต่ว่า
อ่า
<laughs> เออมันนัดกันมานะ
<laughs> ค่ะเพราะว่าปีนี้เป็นปีของผู้หญิงจริงไหมคะ
จริง โอ้เป็นปีของผู้หญิงแบบ